เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น The Strong ในโหมด Duel Quest กันนะครับอื้อหือเล่นวันนี้เราจะมาเล่นไซตามะนะครับ เฮ้ยไอ้นั่นมันยืนเฉยทำอะไรของมันวะเนี่ย ดูมันดิอะไรวะพิมพ์อะไรอะ อืม ผมที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่เป็นไรหรอกผม พอแปลได้ ถ้าคุณชนะคุณมี ห้าคุณจะได้ห้าแต้ม เหรอเออ โชคดี โหแล้วแม่งสแปมหนักจังวะ แม่งโคตรสแปมเลยทุกคนทุกคนดูมันทำดิ นี่ผมก็ได้ต่อยกับนี่นี่แน่นี่โห combo ง่ายๆแค่นี้มันก็ตัดเลือดมันได้ตั้งเยอะแยะ เลยพุ่งเข้าไปต่อยมันโอ้โหแต่มันเหมือนจะสแปมหนักมากเลยทุกคน ดูมันทำหืม ก็มี combo ของมันอยู่แหละแต่มันก็สแปมหนักเกินดูมันดูดูโอ้โหสแปม ดูความสแปมของมัน นี่นี่ต่อยเข้าไป โอ้โหมันมันจะแบบว่าสแปมผมอะ แต่มันไม่โดนเมื่อกี้ มันจะทำอะไรวะ มันจะต่อยผมนะครับ air punch ใส่ผมหนึ่งสองสามนี่ combo เลย ปึ๊บนี่แน่นี่ทีนี้มันก็เลือดเท่าผมแล้วแค่ชุดเดียวมันก็เลือดเท่าผมแล้ว โอเคทีนี้มันยิงไม่โดนครับ มันจะ skill สองผมโดนโอ้โห มันก็สแปมเกิน ทีนี้ผมก็ อ้อมหลัง เฮ้ยมัน air punch ทุกคนเอาอีกแล้วเสร็จผม combo เดิม นี่ combo เนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวตายอาจจะตายแน่นอน เฮ้ย มันวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำมันจะสแปมใส่ผมทุกคน โอเคทีนี้มันเสร็จผมแล้ว โอเค ได้แล้วหนึ่งคิวเสร็จ โอเคทีนี้ยืนนิ่ง มันยืนทำไมของมันวะ ยืนทำไมวะเนี่ย ฮัลโหล อะไรของมันวะ สรุปยังไงวะเนี่ยอยู่ปะวะ ทุกคน อ้าวเรียบร้อย ออกเกม เรียบร้อยทุกคน มันหายไปแล้ว ทีนี้ก็ลาก่อนบ๊ายบาย